ห้า ไปโรงเรียน รู้จักคำนำเรื่อง เข้า หิ้ว เรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ โบกมือ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิ๊กเอิ๊ก ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิ๊กเอิ๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพรวนดังกรุ๋งกริ๋ง ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ถอถุง อ่านว่าถอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ ศอศาลา อ่านว่าสอ ษอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ อ่านเขียนสระ สระอือ อ่านว่าอือ สระอือที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวอเคียง อ่านแจกลูก สระอา สระอี สระอือ สระอู ขอไข่ ออกเสียงขอ ขออาขา ขออีขี ขออือขือ ขออูขู ชอฉิ่ง ออกเสียงฉอ ฉออาฉา ฉออีฉี ฉออือฉือ ฉออูฉู ถอถุง ออกเสียงถอ ถออาถา ถออีถี ถออือถือ ถออูถู ผอผึ้ง ออกเสียงผอ ผออาผา ผออีผี ผออือผือ ผออูผู ฝอฝา ออกเสียงฝอ ฝออาฝา ฝออีฝี ฝออือฝือ ฝออูฝู สอเสือ ออกเสียงสอ สออาสา สออีสี สออือสือ สออูสู สระเอ สระแอ สระโอ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน กอไก่ ออกเสียงกอ กอเอเก กอแอแก กอโอโก กอไอไก บอใบไม้ ออกเสียงบอ บอเอเบ บอแอแบ บอโอโบ บอไอใบ บอไอใบ ถอถุง ออกเสียงถอ ถอ เอ เถ ถอ แอ แถ ถอ โอ โถ ถอ ไอ ไถ ผอผึ้ง ออกเสียงผอ ผอ เอ เผ ผอ แอ แผ ผอ โอ โผ ผอ ไอ ไผ สอเสือ ออกเสียงสอ สอ เอ เส สอ แอ แส สอ โอ โส สอ ไอ ไส สอ ไอ ไส หอหีบ ออกเสียงหอ หอ เอ เห หอ แอ แห หอ โอ โห หอ ไอ ไห คอควาย ออกเสียงคอ คอ เอ เค คอ แอ แค คอ โอ โค คอ ไอ ไค มอม้า ออกเสียงมอ มอ เอ เม มอ แอ แม มอ โอ โม มอ ไอ ไม รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ ไม้เอก เรียกว่า ไม้เอก ไม้โท เรียกว่า ไม้โท อ่านสะกดคำ ไก่แจ้ กอไอไก ไม้เอกไก่ จอแอแจ ไม้โทแจ้ ไก่แจ้ ปู่ย่า ปออูปู ไม้เอกปู่ ยออายา ไม้เอกย่า ปู่ย่า ฝึกอ่าน กอไอไก ไม้เอกไก่ จอแอแจ ไม้โทแจ้ ไก่แจ้ หอแอแห ไม้เอกแห่ ดออูดู แห่ดู ปออูปู ไม้เอกปู่ ยออายา ไม้เอกย่า ปู่ย่า ปออาปา ไม้เอกป่า ผอไอไผ ไม้เอกไผ่ ป่าไผ่ สอไอใสไม้เอกใส่ ยออายา ใส่ยา บออาบาไม้โทบ้า บอไอใบไม้โทใบ้ บ้าใบ้ ชอไอชัยไม้โทใช้ ดออีดี ใช้ดี ปออีปี นออีนีไม้โทนี้ ปีนี้ ชออีชีไม้โทชี้ มออือมือ ชี้มือ ถออือถือ มอไอไมไม้โทไม้ ถือไม้ หอไอไหไม้โทให้ มออามา ให้มา ผออาผาไม้โทผ้า สออีสี ผ้าสี สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า สี่ห้า สออาสา คออูคู สาคู ถออูถู ถอไอไถ ถูไถ ไก่แจ้ แห่ดู ปู่ย่า ป่าไผ่ ใส่ยา บ้าใบ้ ใช้ดี ปีนี้ ชี้มือ ถือไม้ ให้มา ผ้าสี สี่ห้า สาคู ถูไถ
อ่า
อ่านคล่องร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน